ก็เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำ
ภารกิจของทานะคะก็คือทาจะไปจังหวัดตราดนะคะรู้สึกเป็นภารกิจที่เราจะต้องกล้าทำให้ได้ด้วยตัวเองโดยการที่ ไปอยู่ด้วยตัวของเราเองโดยที่ไม่มีคนอื่น เราต้องทำให้ได้ เราต้องกล้า ตอนนี้ทาว่าทาเครียดมากพอสมควรเพราะว่าทาไปเดินสำรวจมาแล้วทาเห็นอะไรที่มันค่อนข้างแบบดูแล้วน่าตกใจมันดูล้างๆมันดูอะไรอย่างเงี้ย ทาคิดว่าให้ทาแบบ ไปหามุมที่ทาสบายสักมุมหนึ่งแล้วค่ะ ก็ลองกางเต็นท์ดูแล้วก็ให้ตัวเองสบายๆเดินเล่น หาอะไรทานน่าจะเคลียร์สมองได้มากกว่านี้ ก็สำหรับความกล้าของตัวเองที่มาถึงจุดนี้นะคะก็ภูมิใจกับตัวเองพอสมควรว่าเราก็มาทำได้แล้วก็อยู่ได้ ตอนนี้คงทาคงกล้ามากขึ้นกับการที่จะเผชิญปัญหาอะไรด้วยตัวเราเองคนเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเลือกที่จะทำอะไรหรือเลือกที่จะไม่ทำอะไร วันนี้ทาคิดว่าทา กล้ามากพอแล้วนะคะที่จะกลับไปแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้น ต้องกล้าค่ะ
มันดูแล้วมันตื่นเต้นนะ ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะไปทำอะไรให้ทีมจังหวัดหนองคายสักอย่าง อยากไปดูไปศึกษาการฝึกซ้อมของทีมระดับสูงกว่า การได้สัมผัสกับอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ความถนัดของเรา แล้วเราได้เรียนรู้เราได้นับหนึ่งใหม่เรากล้าที่จะออกมา ไม่มีอะไรเสียแล้วครับผมคุ้มมากกับชีวิต
กล้าที่จะให้กำลังใจ
ท่านจะได้พบกับพวกเราอย่างแน่นอน
ลอง10 นาทีแรกพยายามยิงให้ได้15 ครั้งเข้าไม่เข้าไม่เป็นไร
การที่เราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จมันต้องลำบากก่อนลูก ถ้าหนูผ่านความลำบากตรงนี้ไปได้นะหนูก็จะได้อดทนหนูก็ได้ต่อสู้ในอนาคตได้
พ่อมีเกี้ยวป๊อกป๊อก
ผมอยากให้ลูกได้เรียนรู้มากกว่า คำว่าสงสารเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยไม่มีความแข็งแรงไม่มีความแข็งแกร่งในชีวิตสอนเขารู้ว่าอะไรก็ตามถ้าเรามีความตั้งใจที่ทำให้จริงๆเนี่ย เขาก็สามารถที่ประสบความสำเร็จได้
ได้รู้ว่าเมื่อก่อนชีวิตพ่อเป็นยังไง หนักหนาขนาดไหน
ใครเอาเก็บปลาหมึกบ้างครับ
สิ่งที่พ่อลำบาก แล้วก็ อาหารที่เรามีอยู่วันนี้ของพ่อ พ่อคือ กำลังใจ
ดีใจที่ได้เป็นลูกพ่อ
ถึงทุกวันนี้ก็รู้สึกดีใจ
บัวขาวเป่าปูครับ อยากลองเล่นลิเกดูครับถอดนวมสวมเสื้อเพชรเพื่อโชว์ที่เด็ด ลิเก
เมื่อต้องกล้าเป็นลิเกแล้วเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตยังไงบ้างพวกลิเกจะได้รู้มีความเข้าใจ
พลทหารบัวขาว มึงจะยืนสั่นหายากกูเหรอก
ลัวไม่ใช่ค่ะลิเกถือว่าต้องใช้ความอ่อนช้อย
เพื่อสยาม หันมาร้อง หันมารำ เป็นคนจริงผู้ยิ่งใหญ่ กำลังเป็นชายเนื้อหอม
ช่างถูกใจพี่บัวขาว
เฉลิมชัยก็เฉลิมชัยเดี๋ยวเจอร้องแบบนี้เข้าไปอ่ะ
เราทำอะไรเนี่ยคิดแล้วกลัวคิดแล้วจะทำไม่ได้คือเราก็ไม่อยากทำผมคิดว่ามันไม่มีความสำเร็จทุกอย่างมันไม่เกินความสามารถของเราตัวผมกล้าพอครับ
ไปเล่นดนตรีฝึกหมวก ที่ญี่ปุ่นจริงๆตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ เล่นดนตรีให้คนที่เขาไม่ได้รู้จักเราไม่มีแม้แต่ความที่จะสนใจในสิ่งที่เราเป็นสำหรับผมเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่สุดเรื่องหนึ่ง
เรื่องราวมากมายเข้ามาท้าทายแต่ลูกผู้ชายไม่เคยหวั่น จะพังพลาดไปก็ยอมรับมันลูกผู้ชายเขามั่นใจ
ถ้าเราผ่านมันไปได้เนี่ย มันถึงจะกล้า โลกของดนตรีมันอยู่กับผมแหละถ้าผมไปไหนก็ได้กับตรงนี้
ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
ทำอะไรที่ผมตั้งใจอยากจะทำมานานแล้วก็วันนี้ก็ได้ทำสักทีก็คือ การวาดรูปนะครับ ยิ่งเขียนยิ่งสนุกมันเหมือนได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง ภารกิจนี้ก็คือจากไอเดียที่เราทำเป็นเสียงเพลงให้ได้ยิน มาแปลงให้เป็นภาพให้เห็นกัน ก็คงเป็นวิธีที่อยากจะอธิบายนอกจากมิวสิกวิดีโอที่เคยทำมาแล้ว มันเป็นเรื่องความรู้สึกมากๆเลยนะฮะ ผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วถ้าเป็นภาพจะเป็นยังไงนะครับ ได้อย่างสักอย่างคือ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง
หนึ่ง สอง สาม
รักเธอเสมอ
ความรู้สึกเนี่ยคงจะเป็นเรื่องหนึ่งที่คนเราเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่เท่ากันในเรื่องเดียวกันนะผ่านมาแล้วผ่านไป ยังไม่คิดไม่เคเพลงน้ำเอ่ยน้ำใจนะครับก็คิดว่าเป็นเพลงเนื้อหาที่ใช้ได้ตลอดเวลาเลยคือการพึ่งพาการเข้าอกเข้าใจกันโดยไม่ต้องบอกกล่าวอะไรนะครับเป็นเรื่องที่เข้าใจกันโดยง่ายๆครับ โอเคพี่เยี่ยมมากครับ คิดว่าจะถ่ายตัวเองนะครับอัศนีถ่ายตัวเองลองดูลองดูวันนี้วันดีวันที่เป็นไทยนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขร่วมกันด้วยดีทุกฝ่ายนะครับ
ไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ
ผมว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือพวกเขาได้ใช้ความกล้าเอาชนะขีดจำกัด ที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่ามันมีอยู่ให้พังทลายลงไปได้
รอยยิ้มของชัยชนะความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงที่จะทำให้คนทุกคนแข็งแกร่งยิ่งขึ้นผมว่านี่เป็นบทจบของภารกิจที่งดงามอย่างยิ่งทีเดียวครับ
ใครว่าจบครับ
อ้าว
ยังไม่จบครับ
มีภาค2เหรอครับ
ภาค2นั้นไม่แน่หรอกครับ แต่ที่แน่ๆก็คือภารกิจของพวกเขายังไม่จบครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปค้นหาบทสรุปของ4ความกล้า
สิ่งใดที่คิดว่าดีต้องกล้าทำช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย โซดาสิงห์
ชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง คนหัวใจสิง
กลับมาพบกับต้องกล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงนี้เราจะไปค้นหาตอนจบของความกล้าอย่างแรกกันเลยครับ
นั่นก็คือความกล้าที่จะต้องเอาชนะใจตนเองครับ
ภารกิจที่ผมเองได้ไป ทำนะฮะคือยากสำหรับผมนะคือยากเพราะว่าตัวผมเองคือถามว่าเรื่องของภาษาเนี่ยนะฮะมันเป็นอุปสรรคพอทำจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มชินเราคุ้นเคยกับทั้ง3คนแล้วเนี่ยนะฮะเรื่องของภาษาที่ผมสื่อสารเขาไม่เข้าใจเขาก็พยายามเป็นเหมือนกับเป็นตัวช่วยให้ผม ไม่อาย ที่จะพูดเรากล้าพูดไปก่อนถึงแม้ว่าจะผิดมั่งถูกมั่งความยากง่ายมันไม่ได้สำคัญนะฮะ สำคัญที่ว่าตัวเราเนี่ย จะทำไหม คนเราในโลกนี้นะครับ ก็ถ้าเรามีใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเราต้อนรับเขาเป็นมิตรนะฮะผมว่าก็คงจะไม่ไกลสำหรับการที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะครับ ภาษาอังกฤษครับบ่ได้ยากเท่าใดครับถ้าเขากล้าที่สิเว้านะครับแล้วก็สิสื่อสารกับชาวต่างชาตินะครับฉะนั้นแล้วเชิญชวนทุกท่านต้องกล้าคิดกล้าทำครับนะฮะเริ่มต้นซะมื้อนี้ครับ